เด็กๆคะแบบฝึกหัดที่ 3.7 นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่เรื่องของการหาผลหารโดยการตั้งหารนะคะ การหาผลหารโดยการตั้งหาร แต่ตอนนี้ตัวหารเป็นทศนิยมเท่าไหร่เนี่ย 3 ตำแหน่งนะคะ อย่าไปกลัวว่าตำแหน่งมันเยอะแล้วจะยาก เดี๋ยวลองมาทำดูนะคะ ไม่ได้ยากไปกว่าเดิมเลยนะคะ เริ่ม 1.2 1.2 คืออะไร คือ 12 ส่วน 10 ใช่ไหมคะ 0.006 0.006 คือ 6 ส่วนเท่าไหร่เนี่ย กี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งมีส่วนเป็น 1,000 เวลาที่จะหาตัวมาคูณ ให้ดูที่ตัวหารเป็นหลักนะคะ ส่วน 1,000 เพราะฉะนั้นเราก็เอา 1,000 มาคูณ คูณด้วย 1,000 นะคะ พันกับพันตัวนี้ตัด อันนี้ตัด 0 ได้ 1 ตัว เหลืออะไร ก็เหลือ 12 คูณกับ 100 คูณกับ 100 ก็คือเติม 0 ไป 2 ตัว เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เหลือ อันนี้ได้ 6 นะคะ ก็จะได้ 1,200 หารด้วย 6 1,200 หารด้วย 6 6 หาร 1 6 หาร 1 ไม่ได้ ไปหาร 12 6 2 12 ลบกันเหลือ 0 เสร็จแล้ว เสร็จเลยหรือยัง ยัง ตรงนี้มี 0 อีก 2 ตัว เพราะฉะนั้นเอา 0 2 ตัวไปเติมที่คำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 200 เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลย ดูโจทย์แล้วเหมือนจะยาก แต่มันไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูซิมีข้อไหน บางทีเราก็ดูว่าแบบ โอ้โห ครูตัวเลขมันเยอะ ใช่ไหม พอตัวเลขเยอะแล้วก็ไม่อยากจะทำ ดูข้อ 7 แล้วกันนะคะ ข้อ 7 เริ่มเลย ตัวแรก 0.008 คืออะไร คือ 8 ส่วนทศนิยม 3 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งมีส่วนเป็น 1,000 หารด้วย 0.125 ก็คือ 125 ส่วนเท่าไหร่ 3 ตำแหน่ง ส่วน 1,000 เหมือนกัน ข้อนี้กลายเป็นง่ายไปเลย เอา 1,000 ไปคูณนะคะ คูณด้วย 1,000 ตัด ตัด เหลือ 8 หารด้วย 125 สลับที่กันได้ไหม 8 กับ 125 เอา 125 ไว้ข้างหน้า เอา 8 ไว้ข้างหลังได้ไหมคะ ไม่ได้ การหารห้ามสลับที่นะคะ 8 ตั้งหารด้วย 125 125 หาร 8 หารไม่ได้ หารไม่ได้ ใส่จุดเติม 0 เมื่อตรงนี้มีจุดนะคะ ผลหารก็ต้องมีจุดด้วย หน้าหารไม่ได้ เติม 0 เข้าไป 125 หาร 80 ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ก็เติม 0 เข้าไปอีก เมื่อเติม 0 เข้าไปอีก ก็หาไม่ได้อีกเหมือนกัน ต่อไป 125 หาร 800 ตอนนี้หารได้แล้ว ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 ครั้ง 6 ครั้งได้ 750 ลบกันเหลือ 50 50 50 แล้วยังไง เติม 0 เข้าไปอีก เติม 0 ข้างบน เติม 0 ตัวนี้ 125 อะไรได้ 500 กี่ครั้งคะ 4 ครั้ง 500 พอดี ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นตอบ 0.064 นะคะ อย่าลืมพอหนูทำเสร็จแล้วให้ตรวจคำตอบนะคะ กดเครื่องคิดเลขเลยว่าได้เท่านี้ไหม แต่ว่าก่อนทำถึงก่อนทำจะกดเครื่องคิดเลขดูก่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะว่าที่ครูต้องการก็คือการหาผลหาร โดยให้หนูรู้จักเปลี่ยนตัวหารให้มันเป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะ ที่เหลือต้องฝึกทำเองนะคะ โอเค